สวัสดีค่ะผู้ติดตามทาง YouTube ของ Chatsuwanwood ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าที่ติดตามมาจาก YouTube แล้วก็มาสั่งชุดประตูชุดนี้นะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้แล้ว เพราะว่าเราเตรียมจัดส่งในอาทิตย์หน้านี้เองนะคะ ก็คือวันที่ สิบห้า ของเดือนกรกฎาคมนี้เองนะคะ เรามาดู detail งานประตูกันดีกว่านะคะ ชุดนี้นะคะเป็นขนาดผลิตตามหน้างานเลย ความกว้างรวมวงกบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรนะคะ สูงรวมวงกบแล้วสองเมตรยี่สิบเจ็ดนะคะ detail งานตัวนี้จะเป็นงานช่องแสงบาน fix นะคะ บาน fix บานหลอก เป็นงานช่องกระจกขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะคะ แล้วก็ลูกค้า request มาเลยว่าขอแบ่งช่องกระจกหน่อย เพราะว่าตัวช่องกระจกเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ ก็เลยอยากแบ่ง ความกว้างของช่องกระจกก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เรามาดูตัว detail บานกันดีกว่า สำหรับบานนะคะ บานนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความสูงก็จะเต็มที่เลย สองเมตรยี่สิบ ความกว้างเวลาเปิดใช้งานก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถเดินเข้าออกได้สะดวกสบายเลยสำหรับดีไซน์แบบนี้ก็จะเหมาะกับงานลูกค้าที่หน้างานค่อนข้างมีพื้นที่จำกัด หรือว่าอยากใช้งานประตูที่ไม่ได้ต้องเปิดเต็มบานมากนะคะ ตัวนี้ก็จะประหยัดพื้นที่ได้ดีมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดู detail ตรงนี้อีกนิดนึง สำหรับดีไซน์นี้นะคะ เราจะถูกเรียกว่าดีไซน์บานโมเดิร์นเรียบเสมอขอบนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย เป็นงานไม้แผ่นเดียวนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้ก็คือเป็นไม้ฟักหน้าแปดแล้วก็หนาเสมอขอบทั้งบานนี้เนี่ยความหนาจะอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเป็นความหนามาตรฐานของงานประตูไม้เลย แล้วก็สามารถเจาะสลักกุญแจได้ทุกชนิดนะคะ digital lock ก็สามารถติดตั้งได้นะคะ ชุดนี้ลูกค้าก็จะสั่งเป็นวงกบแบบมีธรณีประตู การมีธรณีประตูตัวนี้นะคะ ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้เราจะเรียกว่าธรณีประตู จะเสริมความแข็งแรงให้กับตัวชุดประตูด้วย เวลาลูกค้าเจาะกลอนหรือติดตั้งก็จะไม่ต้องมีการเจาะกระเบื้องนะคะ ก็ทำให้เราลดโอกาสการแตกของพื้นกระเบื้องไปด้วย และมาดูตัวอุปกรณ์มือจับกันดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะ มาดูภายในเลย ตัวกลอนนะคะของเราก็จะมีมือจับสเตนเลสหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็เป็นมือจับก้านโยกแบบนี้เป็น double lock ของเฮเฟเล่นะคะ เวลาเปิดใช้งานก็ง่ายมากๆ ถ้าเราไม่อยากล็อกเราสามารถเปิดล็อกปิดตัวนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปิดให้ดู นี่ก็ปิดได้เลย หรือเวลาเราออกไปนอกบ้านแล้วเราต้องการล็อกนะคะ เราสามารถล็อกตัวนี้ได้นะคะ เป็นชั้นที่สองค่ะ แล้วก็ถอดกุญแจได้นะคะ